โอเคถึงแล้วค่ะ มารับบุญดายากุหลาบกันนะคะ รับพระธุดงค์ค่ะ
ของใครอ่ะ เก้าอี้กับมีด อุ้ยไม่ที่ฟัง
มารับบุญดายาแปลงดอกกุหลาบสวรรค์นะคะ โอ้โหยายายาวไว้เนอะคุณเนาะ ดอกก็เยอะเลย เริ่มแปลงนี้เลยสิ
ไปนู่นเลยแปลงนี้เขาฉีดยา ไปนู่นเลยตามไปนู่นเลยไปนู่นเลย ไปนู่นเลยแปลงนี้เขาฉีดยา
ใครอ่ะ
แปลงแรกนี่เลยนะ
ไม่ไม่